ออกมาซื้อของนะครับผม ทำของกินขายนะครับทำกระบับไก่ชีส ดูเส้นทาง กลับมาบ้านนะครับผม อันนี้เขาจะเรียกว่า ศูนย์วิจัยอะไรสักอย่างนี้นะครับ ของอำเภอปากช่อง ตรงเนี้ยครับ หน้าหนาวเนี่ยจะหนาวมากเลยนะครับ ตรงเนี้ยวิ่งผ่านต้นไม้มาเพราะว่าอยู่บนเขา จะหนาวมากเลยนะครับ ตรงนี้ แถวเนี้ยครับ และตอนนี้ก็อากาศเย็นๆอยู่ครับ แต่ก่อนตรงนี้มันจะเป็นอุโมงค์ครับผมอุโมงค์ แต่ตอนนี้เขาตัดออกแล้วมันรกเกินมันต่ำเกินครับเป็นอุโมงค์ต้นไม้ครับผม ศูนย์วิจัย ที่ปากช่อง ศูนย์วิจัยอนุรักษ์ดินและน้ำนะครับป้ายอยู่ ทางผ่านกลับบ้าน ต้นไม้เยอะครับป่าเยอะครับเขาเยอะข้างๆสองข้างทางเลยครับ เขาอนุรักษ์ไว้ครับผม อันนี้ใกล้จะถึงบ้านแล้วนะครับออกมาตลาดนิดเดียวเองครับผมจากบ้าน มาซื้อของ เนี่ยครับ ตรงนี้จะมีตาช่างยักษ์ เนี่ยครับตาช่างยักษ์ ตาช่างใหญ่มาก ก็จะมีลูกโลกตรงนั้น ข้างหน้าผมก็จะเป็นที่ออกกำลังกายกันส่วนมาก เขาจะมาวิ่งกันนะครับแถวนี้วิ่งเช้าวิ่งเย็น เนี่ยครับวิ่งแถวเนี้ยครับแล้วก็ตรงนี้จะมีวิวมองลงไปมันจะเป็นเขานะครับตรงนี้ วิวตรงลูกโลกนะครับตรงลูกโลกจะมีวิว ตรงนั้น ใกล้ถึงบ้านแล้วนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นเขาจะมีวัดอยู่ข้างบนจริงๆข้างบนจะมียอดเจดีย์ด้วย นู่นครับผมไม่ได้ซูมครับหนึ่งขาวๆนะครับข้างหน้า อากาศดีครับที่ปากช่องนี่กลางคืนนี่อากาศเย็นนะครับ แต่ว่ากลางวันนี่ก็ร้อนเหมือนกันหมด แต่กลางคืนอากาศเย็นครับที่ปากช่อง อากาศดี ป่าเยอะครับ เขาเยอะ แถวนี้หน้าหนาวนี่จะหนาวมากเลยนะครับ ขับรถมอเตอร์ไซค์มาไม่ได้ครับ แถวนี้มีแต่ป่า หนาวมากเลย จะถึงบ้านแล้วนะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ